เครื่องประดับแบรนด์เนมอันแรกที่ออมซื้อซื้อเอง เป็นของ Dior นะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ด้วยกันนะแกยังไม่ได้แกะเลยแบบ ลองมาแกะด้วยกัน เป็นต่างหูนะ ต่างหูอันแรก ต่างหู Dior อันแรก แล้วอันนี้มีเรื่องราวอีกคือ ซื้อก่อนขึ้นเครื่องแค่แบบ สิบห้านาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนี่แหละ เป็นการตัดสินใจที่เร็วมาก แต่เราคิดมาแล้วแหละว่าเราอยากได้เนาะ แต่ว่าไม่ได้เลือกแบบไปก่อนด้วยนะ ก็คือเอาว่าที่หน้าร้านเขามีอะไรก็มาเลย มีผ้ามาให้ด้วยนะคะ นี่สวยมาก เป็นแบบโลโก้ Dior แล้วก็มีมุกห้อย อันนี้จะเป็นการใส่ครั้งแรกตื่นเต้นมาก สวยอ่ะ สวยไหมแล้วตอนแรกลังเลว่าจะซื้อต่างหูหรือว่าสร้อยดี แต่คิดว่าต่างหูเนี่ย สมมุติถ้าเราถ่ายคลิปเราถ่ายระยะเท่านี้มันเห็นอยู่แล้ว น่ารักอ่ะ ขอส่องกระจกหน่อย ส่องกระจกหน่อย โอ้ยสวยมาก น้ำตาจะไหล เออ สวยจริงอะไรจริง เออ ติดเครื่องประดับไปมันก็แบบเสริมลุคได้มากขึ้น รู้สึกเออพอดีเข้ากับตัวเองมาก เป็นคนที่แบบไม่ได้แต่งตัวหวานจ๋ามากด้วย ถ้าแบบใส่เครื่องประดับใหญ่ไปก็รู้สึกเขินๆนิดนึง อันนี้กำลังพอดี สวยภูมิใจน่ารักชอบ